น้องคนนี้เกิดมื้อเลขออก ถืกเลขบ่น้อหล่าเอ้ย มื้อนี้เอื้อยสิเฮ็ดโอรีโอชีสเค้กแต่บ่มีครีมชีสเด้อจ้า เพราะบ่มี เอาโอรีโอซองละห้าบาทสี่ซองเด้อ มาเอาครีมออกแล้วก็เอาสากทุบๆบดๆบี้ๆแบบนี้จ้า ให้ละเอียดเลยเด้อ เป็นแบบนี้เลย บัดนี้ก็เอาเนยมาใส่สองช้อนจ้า ใส่ลงไปแล้วก็อันขยำแบบนี้ใส่ถุงแบบนี้เลยจ้า บัดนี้ก็เอามาเทใส่พิมพ์ เอื้อยบ่มีพิมพ์เอื้อยก็เลยเอาปิ่นโตที่แลกมาจากเซเว่น อัดใส่พิมพ์ให้แน่นเลยเด้อจ้า บัดนี้ก็มาเฮ็ดโตครีมใส่นมแปดช้อนจ้า ไผมีนมสดก็นมสด นมข้นสามช้อน แป้งข้าวโพดช้อนหนึ่งจ้า คนให้เข้าคนจนแป้งละลายแล้วก็เอาไปค้างไฟจ้า
กันเด้อ
จากนั้นก็กวนจนแป้งสุกเด้อ มันก็สิหนืดๆขึ้นจั่งซี้ บัดนี้ก็เอาอันครีมที่เราแกะออกหั้นมาใส่กันจ้า ใส่แบบนี้ ใส่โยเกิร์ตลงไปครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งก็ได้แล้วแต่มัก บักนาวไผมักความเปรี้ยวก็ใส่บักนาวลงไปอีกเด้อ บัดนี้ก็เอาครีมหั้นมาเทใส่พิมพ์ที่เราเฮ็ดไว้นั่นล่ะ เอาไปแช่เย็นไว้จักชั่วโมงหนึ่งจ้า ให้มันเซ็ตโต บัดมันเซ็ตโตแล้วก็เอามาโรยโรยหน้าด้วยอันผงโอรีโอที่เราบดไว้เด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า เอาออกจากพิมพ์ก็สิเบิ่งทรงเละๆแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันก็อยู่อยู่เทียนลงไป
เสียบ
จูดไฟ Happy birthday to you Happy birthday to you เป่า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  ขอให้ผู้เกิดมื้อนี้มีความสุขความเจริญถืกเลขถืกเบอร์เด้อจ้า